ส่งใบเสนอราคาไปให้ลูกค้า เปรียบเทียบเบี้ยสามบริษัท และลูกค้าถามว่าน้องบริษัทที่เสนอมาบ้านพี่อยู่นครอ่ะพี่สามารถที่จะเข้าอู่ไหนได้บ้าง แอคซ่าพี่เข้าอู่ไหนได้บ้าง วิริยะพี่เข้าอู่ไหนได้บ้าง แล้ว เอ็ม เอส ไอ จี พี่เข้าอู่ไหนได้บ้าง แล้วอู่ไหนเยอะที่สุด ลูกค้าถามรายชื่ออู่เรามาแบบนี้ค่ะ เราจะไปหาอู่ เราจะไปหาอู่จากตรงไหน เราจะไปหาคำตอบจากตรงไหน ให้เราเข้ามาหน้าแรกนะคะ แล้วกดคำว่าค้นหาอู่ จากนั้นค่ะนะคะ ระบบเราก็จะพามาหน้านี้นะคะ เราสามารถหาอู่ได้ทั้งรถเล็กรถใหญ่ หรือว่าเราจะเลือกบริษัทประกันนะคะ ที่ลูกค้าถาม สมมติว่าลูกค้าถามบริษัทกรุงเทพประกันภัย จังหวัดอะไร จังหวัด สมมติว่าเป็นกระบี่เนาะนะคะ อำเภอ ลูกค้าอยู่อำเภออะไรก็เลือกไป แล้วก็กดคำว่าค้นหานะคะ มันระบบอะค่ะ ก็จะแสดงนะคะ อู่ที่เป็นอู่ในเครือของกรุงเทพประกันภัยทั้งหมดในเมืองกระบี่ขึ้นมาให้เรานะคะ หรือว่าเราจะหาเฉพาะร้านกระจกอย่างเดียวนะคะ เราก็กดเฉพาะกระจกแล้วก็กดค้นหาของกรุงเทพประกันภัย เห็นไหมคะว่ามันก็จะขึ้นร้านชื่อร้านกระจกมาให้เรา Aregator ค่ะ เขาได้ทำเครื่องไม้เครื่องมือไว้ให้เราหมดแล้วนะคะ ที่เหลือก็เหลือแต่เราเข้าไปใช้งานมันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าลูกค้าถามเราว่าบริษัทนี้มีอู่มีอู่อะไรบ้างที่สามารถเข้าซ่อมได้ในพื้นที่นั้นๆ เราก็สามารถกดค้นหาเป็นแล้วนะคะ